สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับผม กับสงค์ ชำนาญครับ สวัสดี FC สาวน้อย FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ที่รักและเคารพทุกท่าน เจ้าภาพใจบุญจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงครับ ไปฉลองในงานบุญกฐิน เพิ่นจ้างมาให้พี่น้องทางอำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ชมฟรีครับ ป๊าดทิโต ตาอ่อนแฮงพี่น้อง เพราะว่าหายากเด้เนาะ หายากไหม เพราะว่าค่าจ้างหมอลำซุมื้อนี้นี่ 350,000 ครับ บ่ธรรมดานะครับ 300,000 ขึ้นไปเนาะ อย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ 350,000 บาทนะครับ บ่แม่นถูกๆ เลยครับ คันบ่ร่ำรวย บ่แม่น FC ตัวจริงนี่ คันบ่แม่นเจ้าภาพใจบุญใจสปอร์ตอีหลีนี่ เฮ็ดบ่ได้พี่น้อง ตัวนี้ต้องยอมรับเพิ่นเลยล่ะว่าเพิ่นนี่ใจบุญเนาะ รวยแล้วยังใจบุญอีก จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้พี่น้องเฮาชมกันฟรีๆ สุดยอดแฮงครับ ต้องขอตบมือให้เลยเด้ครับ สุดยอดอีหลี เพราะว่าสาวน้อยนี่บ่ว่าสิไปเล่นหม่องใดเนาะ อะยะครับ อย่างเช่นมื้อคืนนี้ครับ อยู่อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมาครับ อะยะพี่น้อง คนเรือนหมื่นครับ บัตรหน้างานนั้น 100 บาทครับ คนเป็นหมื่นพี่น้อง เก็บเงินได้เป็นล้าน มื้อคืนนี้ครับ ที่อำเภอคง นครราชสีมาครับ คนขนาดบัตรหน้างาน 100 พี่น้องคิดเบิ่งเนาะ คนเป็นหมื่น บัดนี้มื้อนี้ครับ วันที่ 20 ตุลาคมนี่ ชมฟรี พี่น้องลองนึกภาพเบิ่งว่าคนสิหลายปานใดเนาะ พี่น้องลองนึกภาพเอาแล้วกันครับว่าสิอะยะส่ำใดเนาะ ผมรับรองเลยว่าหน้าเวทีบ่มีหม่องยืน รวยแล้วยังใจบุญอีกครับ ทั้งพ่อเจ้าภาพ แม่เจ้าภาพ แล้วก็ลูกชายเจ้าภาพครับ ลูกชายเจ้าภาพเป็น FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เพิ่นได้ให้สัมภาษณ์กับแอดมินมหาเนาะ เพิ่นว่า มื้อแลงขอมาถ่ายรูปกับอีหล่าแหน่เด้อ ว่าซั่น เพิ่นย้านบ่ได้ถ่ายรูปกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮาครับ ซึ่งเพิ่นก็มีญาติทางไต้หวันเนาะ เดินทางมา เพื่อจะมางานนี้โดยตรงครับ มาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาเบิ่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มาถ่ายรูปกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮาแหม เพิ่นบอกไว้เลยว่า เดี๋ยวมื้อแลงสิมาขอถ่ายรูปกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ว่าซั่น ซึ่งแอดมินมหาก็บอกว่าได้เลย ว่าซั่น บ่มีปัญหาครับ ว่าซั่น <laughs> นี่คือความฮักความแพงเนาะ คือเพิ่นเป็น FC ตัวจริงนะครับ เพิ่นอยากเห็นนะ อยากเห็น อยากเข้ามาถ่ายรูปกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮาครับ บ่ว่าสิไปเล่นหม่องใดครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮานี่ก็ FC นี่คือ เพิ่นอยากเห็นนะ เพิ่นเห็นแต่เบิ่ง เพิ่นเบิ่งแต่ในรูป เพิ่นอยากเห็นตัวจริงแฮง อย่างเช่นมื้อคืนนี้อยู่อำเภอคง นครราชสีมานั่น คนมาถ่าเข้าแถวตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งบ่ทันได้มาฮอดสนามพี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋งนั่นอึ้งเลย มาถึงสนามเนาะ คนหลายแฮง มาถ่าถ่ายรูปเนาะ เข้าแถวกันเป็นแถวครับ พี่น้องเคยเห็นบ่ พี่น้องเคยเห็นไอ้ศิลปินคนอื่นบ่ครับว่ามี FC มาเข้าแถวถ่าถ่ายรูปไหม โอ้ ผมเห็นแล้วผมสะออนแฮงนะ เห็นแล้วจนอึ้งเลยว่า นี่คือบารมีเพิ่นเนาะ น้องอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าสิไปเล่นหม่องใดครับ ให้การต้อนรับเข้าไปให้กำลังใจ กะว่าคันแม่นฝนบ่ตกนะ ครับ บ่มีฝนอากาศดีๆ นี่ รับรองว่า สนามแตกทุกสนามนะครับพี่น้อง ปีนี้ถือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เพิ่นอลังการแฮงนะ ต้องยอมรับเลยครับว่าสุดยอดอีหลีครับ โดยเฉพาะน้องอิ๋งนี่ก็กระแสบ่มีตกเลยครับ มีแต่แบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ FC ก็เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นครับ บ่มีว่าสิลดน้อยถอยลงเลยล่ะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ แล้วก็ทุกคนที่เดินทางมานั่นครับ FC เนาะ FC ที่เดินทางมางานนั้น บางคนนี่ใจจดใจจ่อครับ รอท่าเป็นปีครับ อยากจะเข้ามาจับมือหมานอีหล่าเฮา เข้ามาถ่ายรูปนำครับ เมื่อมีโอกาสนี่เพิ่นสิบ่พลาดโอกาสเลยพี่น้อง เพิ่นสิเข้ามาขอถ่ายรูปกับอีหล่าน้อยเฮาทันทีเลยครับ ซึ่งเฮาสิเห็นหลายๆ สถานที่เนาะ อย่างเมื่อคืนนี้แหย่กันครับ แย่งกันถ่ายรูปครับ โอ้ ผมเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันปลื้มนะ ดีใจนำอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮาแหม เห็นแล้วสะออนแฮงครับ FC เพิ่นฮักเพิ่นหอมแฮง ถ้าเบิ่งมื้อแลงนี่ครับ อย่างเช่นมื้อนี้ครับ สำหรับมื้อนี้ก็น้องอุ๋งอิ๋งเฮาก็สิไปใช้เสียงครับ เข้าห้องอัดเนาะ หว่างสองสามมื้อนั้น น้องว่าสิไปเข้าห้องอัดนั่น พอดีอาจารย์เพิ่นบ่ว่างเนาะ เพิ่นก็เลยนัดมามื้อนี้ครับ วันที่ 20 ครับ น้องอุ๋งอิ๋งเฮาก็สิไปใช้เสียงครับ ในเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักครับ เป็นกลอนลำเนาะ ของอาจารย์บิ๊ก ภูมิลินทร์ เอา ก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งครับ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ